สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกระผม meesombut Gamer จะพาทุกท่านไปรับชมเกม Arcade Paradise นั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นพนักงานร้านซักรีดนะทุกคนที่ได้รับมรดกมาจากคุณพ่อของเรา และเบื้องลึกเบื้องหลังเราแอบเปิดธุรกิจลับนั่นก็คือ ตู้เกมหยอดเหรียญนั่นเอง เราหมกเม็ดตู้เกมหยอดเหรียญไว้นะทุกคนโอ้โหตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ราผมจะพาทุกท่านไปเปิดร้านกันเลยครับ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้าน King Wash ของเราซึ่งเราได้ทำการเปิดร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราจะเอานำผ้าของลูกค้าที่อยู่ตรงนี้นะทุกคนมาซักลงตู้โดยการหย่อนลงไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออเราก็เปิดระบบปั่นอ่าและไอ้ผ้าที่ซักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาออกมาจากตู้นะทุกคนเออออกมาจากตู้ซักผ้าจากนั้นเราก็นำไปเข้าตู้อบแบบนี้นะทุกคนเออเนี่ยคือคอนเซปต์ของร้านซักผ้าเลยเราก็เอาเข้าตู้อบของเราให้เรียบร้อยให้หมดทั้งสามตู้เลยเออเพื่อที่จะคิดตังค์ลูกค้านะเราต้องบริการลูกค้าอย่างดีเออนี่จะเป็นประเทศไทยนะตู้ซักผ้าพวกนี้นี่ลูกค้าต้องบริการตนเองนะเนี่ยนี่ร้านของเรานี่พิเศษถึงขั้นที่ว่าเราทำให้ทุกเม็ดหมดทุกเม็ดทุกอย่างโอ้โหเอาเข้ายันตู้อบให้เออบริการนี้หกสิบบาทเออเราเอานี่เข้าตู้เครื่องซักผ้าของเราให้หมดนะทุกคนเฮ้ยนี่ก็แบบว่าเราต้องรีบหาเงินนะแต่ว่ามันก็ได้ไม่กี่บาทหรอกเพราะว่าไอ้เงินที่เราได้จากที่นี่จริงๆเนี่ยก็คือ ที่ที่ผมจะพาทุกคนไปยังห้องลับห้องหนึ่งนั่นก็คือห้องนี้นะทุกคนนี่โอ้ยนี่คือห้องลับของเราห้องแห่งกาลเวลาที่จะดูดเวลาทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วเราจะเก็บเงินได้จากตรงนี้นะทุกคนนี่ <laughs> เราเปิดร้านตู้เกมมาเก็บเงินเนี่ยแหละโอ้โหนี่คือลูกค้าที่มาเล่นนะทุกคนเออเราก็เก็บเงินเลยระหว่างลูกค้าเล่นอยู่เนี่ยเราเก็บทุกเม็ดเอาเงินเข้ากระเป๋านี่เราจะมาเล่นเกมทุกคนให้ทุกคนเห็นกันนะว่าแต่ละเกมเนี่ยมันเป็นยังไงและนี่ก็คือเกมที่ผมเล่นบ่อยๆนะเวลาแบบ ไปร้านเนี่ยไปร้านตู้เกมเนี่ยนี่ก็คือการกระแทกพินบอลแบบนี้อืมการโต้การโต้อืมพินบอลโต้กลับเฮ้ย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  นี่ไงกระแทกกระแทกป้องกันประตูไอ้ ไปเข้าประตูตัวเองโอ้โห ใครเป็นแบบนี้บ่อยๆเหมือนผมนี่คอมเมนต์มาได้เลยนะโอ้โหแล้วใครเล่นเชียร์เล่นเก่งเนี่ยมาบอกกันได้อื มาดิเราขอหนึ่งแต้มขอหนึ่งแต้มอืมเรามากันไว้ตรงนี้แล้วก็แทกเข้าไปเออไอ้ป้องกันอืมแล้วเราเตรียมรอเลยรอเลยมากระแทกเอ้ยเดี๋ยวเอ้าโอ้โหเกือบเข้าโกตัวเองอีกแล้วอืมอืมไอ้นี่มันเข้าโกตัวเองไหมอืมมามาดิกระแทกไปไปรอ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 เดี๋ยวโอ้โหเกือบอืมเล่นยากจังวะอืมเราต้องกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการควบคุมนะทุกคนซึ่งมันยากมากๆเลยตอนนี้ มันยากเกินไปอืมเพราะว่ามันมันหน่วงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เออเรียบร้อยโอ้โหไม่เล่นและตัวอะไรเนี่ยโอ้ มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพาทุกท่านไปดูให้ดีนะนั่นก็คือการเก็บขยะพวกนี้นั่นเองทุกคนซึ่งขยะพวกนี้เนี่ยมันเต็มบ้านเต็มร้านของเราไปหมดถ้าเราไม่เก็บเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะเลอะร้านเปื้อเปื้อนนะลูกค้าเวรพวกนี้มันชอบเอาอะไรมาทิ้งในนี้เราก็ต้องเก็บให้หมดโอ้โหสตงสเต็กพิซซ่าเบอร์กงเบอร์เกอร์มาหมดโอ้ยถุงเท้าใครอยู่เนี่ยเนี่ยถังขยะเราเต็มมือละเราก็จะเอาออกไปทิ้งแบบนี้นะทุกคนซึ่งการทิ้งของเราเนี่ยมันไม่ธรรมดาการทิ้งของเรามันจะต้องชาร์จพลังแบบนี้แล้วก็โยนให้เข้ากับแป่งแบบ perfect แบบนี้โอ้โห rank S ครับ อ่าตอนนี้ก็นาฬิกาก็แจ้งเตือนแล้วนะทุกคนว่าตัวอบผ้าของเราเนี่ย เสร็จสิ้นหมดแล้วเราก็ต้องเก็บผ้าออกมาปังปังปังอ่าเราก็วางไว้บนเคาน์เตอร์โอ้โหได้ห้าดอล rank สี่โอ้โหนานไปหน่อยโทษทีครับพี่ เออเราทำนานไปหน่อยนะช่วงนี้อืม rank สี่โอ้โห rank ต่ำเตี้ยเรียดินเหลือเกินเราทำงานแบบช้าไปหน่อยลูกค้าไม่ทันใจโอเคได้ลูกค้าเดี๋ยวครับผมจะเร่งให้นะครับหลังจากนี้เอาผ้าออกมา แล้วก็เอาเข้าตู้อบไปปึ้งปึ้งปึ้งตู้อบผ้าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นเกมนะทุกคนน้องๆหนูๆคนไหนเนี่ยที่ไม่ทำงานเล่นแต่เกมนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะเข้าใจไหมน้องๆหนูๆทุกท่าน <laughs> โอเคเราเข้าตู้อบเรียบร้อยทั้งสามตู้แล้วเราก็เอาผ้าของลูกค้าคนถัดไปมาเข้าตู้ซักต่อเลยต่อเนื่องเออร้านเราต้องเจริญรุ่งเรืองสิครับเราจะปล่อยให้ร้านของเราล่มจมไม่ได้นะ อ่าขยันทำงานนี่แหละประเสริฐที่สุดเข้าใจไหมคุณลูกค้าลูกถุงเท้าใครเนี่ยเฮ้ย โอ้ยถุงเท้าใครก็ไม่รู้เอามาทิ้งไว้หนังส่งหนังสือพิมพ์ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยมันฝรั่งเฮ้ยมันฝรั่งลูกค้าอึช มันฝรั่งลูกค้าอึชมันฝรั่งโอ้โหติดหนึบ ติดหนึบ มาดิติดหนึบติดหนึบหรอติดหนึบหรออื มมีแบบนี้ด้วยเว้ยดึงหมากฝรั่งลูกค้าเอาใครเอามาป้ายไว้ก็ไม่รู้ อ๋อเราเก็บขยะเรียบร้อยหมดทุกซอกทุกมุมเรามาเก็บเงิน ตู้หยอดเหรียญอืมนิดนึงนะตู้หยอดเหรียญเราก็ต้องนิดนึงโอเคทีนี้ก็มีถุงเท้าเก็บให้หมดถุงเท้าพวกนี้โอ้โหใครเอาถุงเท้ามาวางไว้หน้าเคาน์เตอร์เราเนี้ย เฮ้ย มาพอเวลาเครียดๆระหว่างรอเราก็เข้าไปดูตู้เกมของเรากันดีกว่ามาดูซิว่ามีอะไรให้เล่นเรามาดูตู้นี้ดีกว่าเอาละไงตู้นี้มันเล่นยังไงครับเนี่ยเราน่าจะต้องเรียงสีของตู้ให้ถูกสีนะทุกคน ซึ่งมันน่าจะต้องแบบนี้อ่าจากนั้นเราก็เอาอันนี้มากองนี้ข้างๆกันเอามากองข้างๆกันเอามากองข้างๆกันแล้วก็เอาอันเดียวเนี่ยไปวางไว้ข้างบนแบบนี้ ไปวาง เอ้าทำไมไม่ผ่านนะทุกคน เฮ้ยมันไม่ผ่าน ทุกคนผมไปดูมาแล้วนะเหมือนในตู้เกมเนี้ยมัน น่าจะบั๊กอะทุกคนมันน่าจะเล่นไม่ได้อะเราเป็นอะไรไม่รู้อะแต่คนอื่นเล่นผ่านนะเรียงสีให้ถูกแล้วก็ผ่านเฉย เอ้ยเซ็งเลยไปซักผ้าดีกว่า เอาผ้าออกมาจากตู้ก่อนเออเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอเรานานนะร้านเรา เน้นไปที่ซักผ้าเวลาเครียดก็เข้าหลังร้านแค่นั้นแหละโอ้โหชีวิตเราเป็นแบบนี้ไปโยนเครื่องซักผ้าโยนผ้าลงไปในเครื่องซักผ้านะทุกคนอ่าแบบนี้แหละ สะอาดใสแน่นอนเอ้ยขยะมันมาอีกแล้วเราก็ต้องคอยเก็บกวาดเก็บกวาดให้หมดไอ้พวกนี้ชอบเห็นร้านเราเป็นอะไรเนี่ยเอาของมากินรอข้าวรอเครื่องซักผ้าแล้วก็เอาขยะมาทิ้งเนี่ยหนังสือพิมพ์เนี่ยเจอแล้วทุกคนอันนี้หมากฝรั่งเราจะดึงอึชดึงอึชเรียบร้อยโอ้โหโคตรเซียนนะครั้งนี้ดึงหมากฝรั่งทีเดียวได้ห้าสิบเหรียญเลยเหรอโอ้ยโคตรดีอ่ะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเก็บเงินกันนะครับเพราะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเราต้องเก็บเข้าตู้เซฟโอเคเราหมุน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 ตู้เซฟแบบนี้เพื่อที่จะเปิดตู้นะทุกคน พอจะเปิดตู้ได้เราก็กดแป้งอืมแล้วก็หมุนมาทางนี้ หมุนทางซ้ายมา อืมมานิดนึงแบง เราก็หมุนมาทางขวาแบบนี้ แบมเรียบร้อยเราก็ฝากเงินเข้าไปดิฟริงเรียบร้อยเพื่อที่เอาเงินไปใช้ได้ในภายหลังนะเดี๋ยวเราจะซื้อตู้เกมของเราเพิ่มเราต้องเก็บสะสมให้ได้ห้าร้อยดอลก่อนตอนนี้แต่ตอนนี้เราเก็บขยะก่อนก่อนที่จะเก็บห้าร้อยดอลเนี่ยโอ้โหขยะเอ้ยขยะเต็มแล้วทุกคน เราจะต้องเอาขยะไปทิ้งนะอ๋อขยะในมือของเราเนี่ยไปทิ้งเตรียมโยนขยะ แบงแรงเอสอย่างแน่นอนการโยนขยะของเราเนี่ยโคตรเซียนเหมือนเรียนมานะทุกคนเราโยนบ่อยขยะเนี่ย มาเดี๋ยวเราเอาผ้าในตะกร้าเนี่ยมาซักต่อเลย ยึงยึงใส่เข้าไปหยอดเข้าไปอื เครื่องอบเราเสร็จยังเครื่องอบเราเหลืออีกสี่สิบวินะทุกคนอันนี้อีกหนึ่งนาทีพวกนี้อีกหนึ่งนาทีโอเคมาครั้งนี้เราจะเอา rank S ให้ได้เลยนะทุกคนรอหน้าตู้เลยอีกสิบห้าวิเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวกัน มาสุกแล้วเก็บเลยรีบเก็บด่วนด่วนจีอ๋อเราได้ rank S แน่นอนอย่างเงี้ย มาบึ้งอ้าวทำไมไม่ได้ rank S แล้วแสดงว่าเราซักผ้านานไปหน่อยดิทั้งนั้นน่ะ มาอันนี้เรารีบเลยทั้งนั้นน่ะแล้วเรามารอรับ rank S กัน เอ๊ะเมื่อกี้เราด่วนจีเลยนะทำไมไม่ได้ rank S วะ แวมเราซักเสร็จลงตู้อบทันที แบบนี้แหละลูกค้าชอบ มา ลงตู้อบทันที อืมเพื่อไม่ให้ผ้าบูดนะอยู่เครื่องซักผ้านานไปเดี๋ยวมันก็จะบูด ระหว่างรอผ้าอบเราก็แวะไปเล่นเกมอื่นกันสักหน่อยทุกคนเราจะแนะนำเกมนี้กันนะนั่นก็คือเกมผจญภัย เออเราต้องผจญภัยอุ้ยอุ้ยเราเจอมอนทุกคนเราเจอมอนเราจะต้องปราบมอนให้ได้เลยโดยการเลียงผลไม้แบบนี้ เรียงผลไม้โอ้โหใครเซียนเกมนี้นี่เข้ามาเล่นกันได้เลยนะเราจะต้องปราบ monster ของเราให้ได้ มามาไอ้กล่องนี้ไอ้กล่องเวนนี่โอ้โหมันไม่ได้อ่ะมันต้องเอาไอ้นี่ลงมาเออมันต้องเอาขนมลงมานี่ไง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 แบบแบม เค้กหนึ่งชิ้นจัดไปจัดไปมุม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 เราเอามุมกล่องเรียบร้อยมุมกล่องอะยะ โอ้โหเราปราบมอนได้แล้วบร มอนตายไปที่เรียบร้อยหลับสนิทตลอดคืนเลยไงทีนี้ เราจะต้องเปิดสะพานนะทุกคน อ่าเราต้องปราบมอนเปิดสะพานโอเคปราบมอนก่อนมา เฮ้ยโอ้โหผ้าซักเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเรากำลังติดเกมตอนนี้เรากำลังติดเกม แต่ผ้าซักเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวมามาก่อนเลยเล่นรีบเล่นเลยรีบเล่นรีบจบมารีบเล่นรีบจบอืมบ้างบ้าง บ้าง เลี้ยงเลี้ยงผลไม้ให้ได้คะแนนเยอะๆโอ้โหโอ้โหโอ้ แล้วไงต่อแล้วไงต่อเลี้ยงอันนี้บัมเรียบร้อยได้อีกหนึ่งดาวนะทุกคน โอ้ยทำไมผ้าซักเสร็จไวจังแล้วเราต้องการอีกหนึ่งดาวเพื่อปลูกสะพานของเราแล้วเนี่ย มา กล่องเลี้ยงกล่องอีกแล้วมาแบมมาถึงก็บ้างเลย มา ไหนไหนอีกไหนอีกเร็วๆเอาตรงนี้เอาผลไม้ลงมาก่อนผลไม้ลากไม้ลงมา โอ้ยข้างล่างข้างล่างต้องการผลไม้เพิ่มนี่หว่าทำไงดีทำไงดี ลงมาลงมาเออลงมาเยอะๆลงมาเยอะๆว้าวเค้กเค้ก ว้าวได้โดนัทได้โดนัทได้โดนัทระเบิดสามกล่องเรียงไปเลย อืมเอาเค้กเค้ก เค้กแล้วแถวยาวเค้กเราแถวยาว อืมอืมมาดีมาดี ผลไม้เค้กเราแถวยาว ว้าวได้ดาวแล้วโอ้โหอบผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องการ rank S เราต้องการ rank S ขอเปิดสะพานออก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 อบผ้าเสร็จแล้วไป let's go เอาผ้าผ้าผ้า อื เก็บผ้าก่อน จึงจึงจึงมาดูซิว่าเราได้ rank S ไหม อ๋อโหในที่สุดเราก็ได้ rank S แบบรัวๆทุกคนเป็นยังไงเล่าครับผม meesombutGamer อบผ้า rank S นะทุกคน skill การเป็นพ่อบ้านขั้นสุดยอดเลยนะเนี่ย สุดยอดจริงๆ ได้ตู้ละสามสิบดอลเลยนะเนี่ยทุกคนโอ้โห rank S นี้ถ้าได้ทีละสามตู้สามตู้อย่างนี้ก็รวยแย่เลยรวยไม่รู้เรื่องเลยอย่าไปอบผ้า เจอมันฝรั่งอีกแล้วใครเอามันฝรั่งมาไว้ในห้องน้ำวะเนี่ยเอ้ยนี่ไงห้าสิบดอลของเราโหมันมาไอ้ได้ยี่สิบดอลนี่เหรอ เฮ้ยน้อยแท้ โอ้โหเราแบบว่าไม่ทันไงทีแรกอะห้องน้ำเราก็สะอาดดีนะมีแค่มันฝรั่งที่เอามาป้ายเนี่ย มาได้เวลาแล้วเล่นเกมของเรามาเล่นเกมนี้กันดีกว่าเออมาซิ่งอ๋อนี่คือเกมแพ็กแมนนะทุกคนเราจะต้องเก็บแบงค์เออต้องขับรถเก็บเหรียญอุ้ยอุ้ยตำรวจตำรวจอ๋อเราไปทางนี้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 เราเก็บเหรียญได้สบายใจเฉิบอย่างแน่นอนปิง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 รีบเก็บให้ไวที่สุด รีบเก็บให้ไวที่สุดเอ้ยไอ้คันสีชมพูมันผ่านหน้าเราเมื่อกี้ อืมอืมนะเดี๋ยวเราเก็บพลังพลังช้างก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้สีชมพูมันตามเรา มันตามเรามามาเราดิฟหลบเรามีการดิฟหลบไง อิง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 เฮ้อเราไล่เก็บแบงค์ให้ทั่วทุกมุมทั่วทุกซอกแล้วเราก็จะชนะเกมนี้นะทุกคนเออเราลงไปเก็บข้างล่างหน่อยอืมแล้วก็บินขึ้นข้างบนอืมอิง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 โอเคสีชมพูมันตามเราไม่ทันนะ เราก็ไล่เก็บให้หมดเอ้ยโอ้โหมันเกือบไปแล้วเมื่อกี้ เกือบชนไปแล้วไงอืมเราเก็บให้หมดสบายเลยอย่างเงี้ยสบายเลยมันตามมาเต็มเลยทุกคน มันตามมาเต็มเลยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอ้โหตามมาสามคันเหลือตำรวจพี่ผมติดดาวเหรอเนี่ยเอ้ยนี่เป็นเกม Grand Theft Auto ชัดๆมาเราเก็บแบงค์นี้เราก็ผ่านหน้ามันเราขับรถผ่านหน้ามันอืมมาเราเก็บแบงค์นี้โชว์ไปหนึ่งที drift หลบ มา drift หลบอ้าวโอ้ยจะ drift หลบซะหน่อยไม่ทันโดนจับจนได้ โอ้ยเซ็งเลย เนี่ยเราก็เล่นเกมครบทุกตู้ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะเดี๋ยวไว้เราจะไปซื้อตู้เกมตู้ใหม่กันแค่เก็บให้ครบห้าร้อยดอลลาร์ก็ได้ตู้เกมตู้ใหม่แล้วละเราขาดอีก เราขาดอีกแค่สิบดอลเท่านั้นอ๋อเดี๋ยวเรา หาเงินก่อนมาเรามาแคะตู้กันดีกว่าเอาเงินโอ้โหได้สิบหกดอลได้แปดสิบดอลสามหกดอล ห้าสิบเจ็ดดอลโอ้โหไปเลยตู้เซฟโอ้ยเดี๋ยวผ้าสุกพอดีอีกโอ้โหจะซื้อซะหน่อยผ้าดันสุก โอ้โหเราจะซื้อตู้เกมพี่ผมจะซื้อตู้เกมครับผ้าไปก่อนเลย rank S หนี โอ้ rank C นึกว่าจะ rank S ก็เลยรีบออกมาโถ่เอ้ยนี่ rank S หรือเปล่า นี่ rank S แน่นอนเพราะว่าผ้าซักไวบ้า แรง เอส เฮ้ยผ้านี้ก็สุกอีกถูกเฮ้ยจะได้ฝากเงินเมื่อไหร่เนี่ย เออเอายัดเข้าตู้ไป แบบแบมปังปัง ผ้านี้ก็สุก ว้ามาเป็นคอมโบเลยพวกนี้ นะเราเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปซื้อ มาโยนในตะกร้าผ้านี้ก็จบแล้วทุกคนโยนผ้าลงไปปังแล้วเราก็ซักแล้วเราก็รีบไปเลย รีบไปยังตู้เซฟของเราเพื่อที่จะฝากเงินแป๊ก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  แบมแป๊กเฮ้ยเดี๋ยว แบมแป๊ก หมุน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 เรียบร้อยฝากเงินสำเร็จพอฝากเงินสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเราจากนั้นเราก็กด ซื้อเลยเว้ง confirm อ่าแล้วเดี๋ยวตู้เกมจะมาส่งพรุ่งนี้นะทุกคนเราออกไปรอตู้เกมของเราเลยเดี๋ยวเรารอเก็บผ้าชุดนี้ให้หมดนะทุกคนและเราจะออกไปรับตู้เกมกันสุกแล้วจ้าผ้าสุกแล้วจ้าเก็บผ้าเก็บ rank S ของเราโอเคโยนลงตรงนี้ได้ rank S แน่แน่นอนมาสู่อีกตู้มา อีกตู้หนึ่งก็สุกจ้า เราพร้อมเลย rank S ของเราสามสิบดอลปัว การหาเงินสำคัญที่สุดผ้าก็ซักเสร็จแล้วเราเอาออกมาเพื่อที่จะเข้าตู้อบ ให้ฉับไวที่สุดเพื่อจะเก็บเกี่ยว rank S อ๋อผ้าเสร็จทั้งสองตู้เลยนะเนี่ยเราต้องมีพนักงานเพิ่มแล้วเนี่ยไม่ไหว เอาเข้าตู้ไปเออ มาเรามารอเตาอบอีกสองนาที โอเคเราไม่รอแล้วเพราะร้านเราจะปิดแล้วเดี๋ยวเราไปที่ป้ายรถเมล์กันนะทุกคนเเราจะกลับบ้านเพื่อที่วันถัดมาเนี่ยเราจะมารับตู้เกมกันนะครับผมเออเดี๋ยวเราจะเป็นลมซะก่อนนะทำงานหนักอ่ะเออเดินทางกลับบ้านเว้ย โอ้โห เงินวันนี้เราได้ขนาดนี้เอ้ยมาแล้วตู้เกมของเรา โยนลงมาเลยวีปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โห นี่คือตู้เกมใหม่ของเราว้าว เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันหน่อยเออเราวางไว้ตรงนี้เลยเหลือที่ว่างที่เดียวแล้วเนี่ย เฮ้ยวางไว้ก่อนโอเคเฮ้ยเดี๋ยวมีใครทักมา มีคนทักมาแต่เราไม่สนเราจะมาเล่นเกมก่อนนะทุกคนเออหยอดไปเลยดูซิว่าเกมอะไรเฮ้ยเกมขุดทองปะเนี่ยเดี๋ยวเป็นไงเนี่ย เออเป็นไง เป็นยังไง โอ้ทุบหินแบบนี้ ทุบหินแบบนี้ ทุบเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยมันร่วงลงมาทุกคนมันร่วงลงมาเราทุบก้อนใหญ่เลยมาดิร่วงมาดิอืมอืมอืมเฮ้ยเราเจอออกซิเจนทุกคนเราเจอออกซิเจนเราต้องทุบตรงนี้เดี๋ยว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 โอ้ยเราจะโดนทับตายไหมเนี่ย นี่ไงทุบทุบแบบนี้เลยละกันอ่าโดนทับตายอ่า โอ้โดนทับตายในที่สุด เออโอเคทุกคนถ้างั้นกระผม meesombutGamer ขอจบเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหร้านของเราก็เจริญเติบโตได้ซักผ้าสะอาดเอี่ยมแต่มีความลับอยู่หลังร้านนั่นก็คือความลับในเรื่องของตู้เกมนั่นเองเรา หลอกนะ เราหลอกคุณพ่อนะซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะ เจ้าของร้านก็คือแบบว่าอยากให้ร้านซักผ้าเนี่ยเจริญเติบโตงอกงาม แต่เรามองเห็นว่าร้านตู้เกมมันทำเงินได้มากกว่า เออ เราก็เลยรับตู้เกมเข้ามาแบบรัวๆเลยนะทุกคนเฮ้อท่านใดที่ชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้กระผม meesombut Gamer ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ